โอเคครับเกมที่สามเริ่มขึ้นแล้วนะ line up รถถังนะยังเหมือนเดิมครับไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดครับนะเหมือนจะขอเวลาคิดแผนแต่แล้วก็เหมือนจะใช้แผนเดิมครับ นะ ออฟสปินฮาเดสครับก็ยังขับทียี่สิบเก้าคาริโอเป้ก็ยังขับทางด้านทีเจ็ดเอ็ดครับแบ็คบัลเล่ก็ขับทีหนึ่งนะส่วนอีกหนึ่งทีมครับ Front Mission นะแพนด้าไอก็ขับทียี่สิบเก้านะไทเกอร์ก็ขับโดยริปเปอร์ครับแล้วก็บูมทีเอสก็ขับทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็รอเวลาฮะแล้วก็เรียบร้อยไปนะ โอเคครับ มาดูกันว่าเกมตัดสินครับเกมนี้ครับจะเป็นอย่างไรนะ จะเรียกว่าตัดสินเลยก็เรียกได้นะแต่ว่าจะไม่ใช่ตัดสินมันก็เรียกได้นะเพราะว่าถ้าเกิดถ้าใครชนะเนี่ยมีผลทั้งคู่เลยครับ MiTH.Front Mission ชนะครับมีเกมที่สี่ครับแต่ถ้าเกิดทางด้านของทีม เอ่อ HelloKitty ชนะครับจะจบลงตรงนี้เลยนะแล้วก็จะคว้าแชมป์พร้อมกับเงินรางวัลครับ สี่พัน บาทไปนะฮะ ส่วนที่สองครับรับ สองพัน บาทครับ นี่ครับ อู่แล้วปั๊บครับทีหนึ่งทีเจ็ดเอ็ดครับเจอฮะ เจอสองคันเลยครับแล้วโดนยิงไปก่อนหนึ่งทีเลือดเกือบครึ่งหลอดครับโดนยิงไปเกือบครึ่งหลอดนะไทเกอร์กับทียี่สิบเก้าครับสอยไปคนละหนึ่งทีครับแล้วคาริโอเป้ก็ต้องถอยมาแล้วฮะ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า ที เจ็ดเอ็ด รถถังหนักเนี่ย รถถังเบาครับ ที เจ็ดเอ็ด เนี่ย tier เจ็ดครับมันโดนทีหนึ่งยิงแล้วก็เข้าด้วยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า tier หนึ่งมันจะยิงเข้านะ รถถังเบาครับ แล้วก็อ้อมมาทางกาบซ้ายทันทีครับทางด้านของ ที เจ็ดเอ็ด คาลิโอเป้ฮะ โดนยิงแล้วเขาก็อ้อมหนีมา เหมือนจะอ้อมไป camping ฐานเลยหรือว่าอย่างไรครับนะครับโอ้โหนะฮะ นี่ครับแล้วเมื่อเหมือนไป camping ฐานจริงๆด้วยครับ แล้วก็มาแคมป์ฐานแล้วเราหลูแล้วโดนยิงไปครับไม่รู้โดนยิงจากไหนเหมือนกัน นะแล้วถอยเลย โอ้ยดอกที่สองครับ โดนไทเกอร์ยิงครับโดนลิปเปอร์ยิงฮะ แล้วก็ถอยอีกแล้วนะโหเหมือนเล่น ผ่านเวลาไปเรื่อยๆเพราะว่าเกิดเวลาหมดเสมอกันเนี่ยเขาก็จะชนะนะครับ พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้นะฮะ แล้วก็หนีขึ้นไปทางขึ้นปราสาทครับ แล้วที่บ้านของตัวเองครับตอนนี้นะทียี่สิบเก้าออสปินฮาเดสเจอแพนด้าไอลุกขึ้นมาป้องกันแล้วก็ยิงดักไปได้ครับสองทีซ้อนครับ แต่ว่าทียี่สิบเก้าไม่ตายนะเพราะว่ายี่สิบเก้ามันถึกนะ ไม่ใช่ทีเจ็ดเอ็ดครับโอ้แล้วโดนอีกหนึ่งทีครับตอนนี้ออสปินฮาเดสโดนลุมครับลิปเปอร์ครับกับแพนด้าไอลุมทั้งนั้นของออสปินฮาเดสครับโอ้แล้วทียี่สิบเก้าโดนยิงอีกแล้วฮะเลือดเหลือสี่ร้อยกว่าครับ แล้วต้องถอยแล้วครับทียี่สิบเก้าถอยมาแล้วฮะ นี่ครับถอยมาใช้มุมตึกให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วด้านบนครับตรง castle นะมีทีเจ็ดเอ็ดอยู่กับทีหนึ่งสองคันครับนี่ฮะ ด้านบนปราสาทครับที่เห็นด้วยฮะ ตรงนี้นะครับ โอ้แล้วมาเอาสองเลยฮะไม่ปล่อยให้ลอยนวลครับออฟปินฮาเดสตอนนี้โดนลุมสองนะโดนแพนด้าไอกับริปเปอร์ริปเปอร์เข้าข้างหลังครับจังหวะนี้ครับ ยิงไปโกกระจายเลยครับเรียบร้อยเลยนะฮะเรายิงตายไปเลยครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ ออฟสปินฮาเดสนะที่โดนทางด้านของริปเปอร์ฆ่าไปครับ ตอนนี้ฮะเรียกได้ว่าสถานการณ์ครับ MiTH.Front Mission ครับได้เปรียบแล้วนะครับ เหมือนจะได้เปรียบผู้เล่นนะเพราะว่าเหลืออยู่สามคันนะแล้วคาริโอเป้ตัดสินใจมาแคมป์ฐานเลยครับ นะโอ้แล้วฐานเขาก็โดน capping เหมือนกันครับ นี่ฮะแล้วทีเอ็ดก็มาแคมป์ฐานแล้วครับ capping ไปนะแล้วก็ออกครับมาให้รู้ว่าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่นะ เนี่ยแล้วตรงนี้ทีหนึ่งครับเข้าซอกก็ไม่รอดแล้วครับแล้วก็ตายไปนะ นี่ครับ คาริโอเป้ฮะจะไปไหนเวลาเหลือประมาณห้าทีเวลามันเหลือเยอะไปครับ จะวิ่งวนจนหมดเวลา เลยหรือไม่ฮะแต่ถ้าวิ่งหมดเนี่ยก็โดนแคมป์ฐานได้ครับ ต้องดูครับว่าทางด้านของคาริโอเป้ฮะ ทีเจ็ดเอ็ด จะทำอย่างไรครับแล้วจะโดนแคปฐานสามคันครับ เอาเลยฮะ กลับไปกันฐานครับโผล่มาอาจจะโดนยิงได้ต้องขอยิงลดเวลาให้ได้สักหนึ่งคันสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ไม่น่าจะทันครับเกมที่สองครับ MiTH.Front Mission ครับพลิกกลับขึ้นมานำได้ครับตอนนี้สกอร์ครับสอง ต่อสองแล้วครับผม สองสองครับ